สวัสดีค่ะ วันนี้นาเดียจะมา
Verstecken นะ
จะมาช้อปปิ้งค่ะ อ่ะต้องเราเสียบตั๋วก่อนนะ
เดี๋ยว
เราจะเสียบตั๋วก่อนทำไงคะ
เราทำเสียบ
อย่า
เสียบ
เอาเข้าไป อุ้ย เสียบตั๋วแล้วนาเดียจะไปช้อปปิ้งนะคะ อุ้ย วันนี้นาเดียอยู่ร้านของเล่นนะคะ นาเดียมาเลือกของเล่นค่ะ
ของเล่น เล่นของเล่น
อย่าหนูดูสิหนูมีตัวอะไรดูสิคะ นี่ไง
ว่าตัวอะไร
นี่นี่ตัวอะไร นี่ช้าง เดี๋ยวไปดูสิ เดี๋ยวไปดูสิมุมเล็ก มุมบาร์บี้ไปดูสิ ไปดูสิคะ ว่าจะมีไหม มีเจ้าหญิงไหมไปดูสิ
ดูตรงนี้ค่ะ
ไหนดูตรงนี้ คืออะไรอะคะ อันคืออะไรคะ ลูกบอลค่ะ
ทุกคน
ไปดูตรงนี้สิมาดูนี่ดิมีอะไรบ้างมาดูตรงนี้สิ
ไปดูตรงนี้ค่ะ
อืม
จ้า ว้าว ดูนี่ค่ะ
นี่คืออะไรคะ
ของเด็กแพงกว่าของผู้ใหญ่
มาดูดิอันนี้คืออะไรคะ
Rosen. Rosen.
น่ารักจังเลย พูดที่หน่อย หนูชอบอันไหน หนูชอบอันไหน
นี่ค่ะ
อันไหน หนูชอบอันไหน อันนี้มีแมวเหมียวเล่นอะไร แมวเหมียวเล่นดนตรี
ไม่แมว
เล่นคาเวียร์
ไม่แมวเรื่องดนตรี
เล่นคีย์บอร์ด เล่นเปียโน
นี่ค่ะพี่อ่ะ
อือหือ อุ้ยนาเดียดูเทียได้เยอะเลย
เอาไหม
นี่
อืม
นี่อะไร
ไหนอะ
เอาไหมประวานนี่
นาเดียได้ตัวนี้ค่ะ บอกสิลูก
จะได้ดูนี่ค่ะ
ปลาวาฬค่ะ ไปไปจ่ายตังค่ะ อุ้ยมีดอลลี่ด้วย อุ้ย เอาไหมคะ
โรลี
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาวะ
<laughs>
เอาทุกอย่างเลยอยู่
โรลีอ๋อ อันโตรี
เอาไหนอีก โอ้ยดูดิมีเทียเลยเยอะเลยนะสิ
ว้าว no
อะไรอะ
จะเอานี่ปลาหมึกยักษ์
ไหนคะ
อืม
แฮก
เอา
ปลาหมึกแฮก
อ๋อ
ไหนอะคะ
ปลาหมึกแฮกค่ะ
ขอป้าสิหนูขอป้าก่อน
โอ้
งั้นหนูก็ต้องไม่เอาปลาวาฬแล้วหนู
มันก็ต้องไม่เอาปลาวาฬนะ
หนูก็ต้องไม่เอาปลาวาฬนะ
แฮก นี่แฮก
หนูไม่เอาปลาวาฬนะคะเอาเอาปลาวาฬไปเก็บนะคะโอเคไหม โอเคนะคะเอามาเก็บปลาวาฬ
นี่
อืม ข้างล่าง
หนูได้ตัวอะไรอยู่ให้หม่าม้าดูสิ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือตัวอะไรคะ
เหลว นี่คือ
คือ
พับปลาหมึกแฮก
และ ปลาหมึกแฮกแล้วก็ปลาอะไรคะ
ปลาโดลี่
ปลาดอลลี่ปะไปจ่ายตังค์ทีเนี้ยปะ
ทีนี้บี
ก็
บีแปด
ปะเดินไปจ่ายตังค์ก่อนซาเลน ตรงไหน ไป
ฮ่าปลาหมึกแฮก
อืม
ตัวนี้คือแน่น
ว้าวมีตลาดด้วยนะคะ นี่มีอะไร มีตะกร้าเก็บเห็ดด้วยของแม่ด้วยค่ะ
เออ
ไหนคะ อ่ะดูตรงนี้หนูให้ดูให้ดูเฉยๆอ่ะเดี๋ยวดูเฉยๆนะคะ อะไรอีกอะ นี่คือตัวอะไรอะคะ
เออเขียนเลยอีกแล้ว
ว้าว
<laughs> อันนี้คือตัวอะไรคะ เฮ้ย จักรจี
เดีย
เฮ้ยจักรจี
เดรถอ่ะ เดรถอ่ะ มีหมูป่า
ปลา
นี่อะไร นกกระจอกเทศ
ถุงละเจ็ดแฟรงค์ อุ้ยนกกระจอกเทศเอาไหมคะเอาหมูป่าไหมฮัลโหล
กี่ตัว
เอาไหมคะหนูเอาตัวนี้ไหมหรือหนูเอาอันนี้ไหม
เดียวเดียวนี่
นาเดียนาเดีย
นาเดียนาเดียนาเดีย
หนูจะเอาไหนหนูบอกหนูชอบอะไรคะ
ชอบนี่
หนูชอบอันนี้
อ้านี่
เอาไม่เทียเลยนะ
เอาไหมเทได้เอาไหมเอาถุงเทได้ไหม
ไม่เอานี่เอาเทียเลยตรงนี้
นาเดียดูดูหม่าม้าเอาดูสิหนูชอบเทียได้น่ะหนูชอบสัตว์สวนสัตว์ของหนูไงเนี่ย เอาไหมคะ
เห็นไหมนี่มีนกกระจอกเทศด้วย มีโมโมด้วยนะตรงนั้น
ไหน นี่ดู
หนูจะเอาอันนี้ มีกระต่ายด้วยนี่ ตัวอะไรนี่ นี่ไง นี่ไง
นี่ฮาเซล
เอาไหม เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
เอาไหมคะ
เอาค่ะนี่ค่ะ
เอาค่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหนชี้ ชี้ให้มา เอาฮาเสไหน
เอาฮาเซลเหรอ
เอาอันไหน
เอากระต่าย
อะไรฮาเซล
กระต่ายมี มีอย่างเดียวกระต่ายมี
เออ
อืม นี่เอาอันนี้
หนุนไปจับไอ้นู่นนะ <laughs> แต่เดียได้อะไรอีกแล้วชี้สิ ให้หมาดูสิ หนูได้อะไรคะ
ไม่ได้ลูกเป็ด
ลูกเป็ดน้อยเหรอ
ลูกเป็ด
อืม
อย่าให้หล่นนะน่ะเต็มไม้เต็มมือเลยนะ
กี้
<laughs> อย่าหายนะเอามาใส่กระเป๋าไว้ก่อนไหมคะ
โอ้ดักกี้ ในเดียถือค่ะ
อ่าถือไป ถือไป
มีไฟด้วยค่ะ
ฝากป๊าป๊าไว้ด้วยมาเดี๋ยวมัน
เอา เอาใส่กระเป๋ากับป๊าป๊าไว้ก่อนเร็ว เอาเอาเทียได้เนี่ย
ในเดีย ในเดียในดีใน
เอาปลาหมึกใส่
เดียในเดียถือ
ไม่
โอเค ถือเองไป
ค่ะ
ฮะ หนูได้ เออนี่คืออะไรนะเดียคะ อันนี้คือดอกอะไรคะ
ดอกโรส
โรสคือดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบสีอะไรเอ่ย
สีแดง อ๋อนี่พระอาทิตย์ค่ะ
<laughs> เออพระอาทิตย์มาแล้ว หนาวไหมหนูหนาวไหมวันนี้ หนูหนาวไหมคะ หนาวไหมคะ
หนูไม่อยากค่ะ
หนูไม่หนาวค่ะ
นี่นี่นี่
ไหน เดี๋ยวป้าป้าไปเปลี่ยนลูกไก่ก่อนนะคะ
ไม่ช้า
พาสาวน้อยมาซื้อรองเท้าค่ะ
บ้านรองเท้า
แม่
มาดูฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยววิ่งเร็ววิ่ง
ว้าวนี่อะไร
มาม่าเลือกรองเท้าให้หนูนะ
สาม
นี่ไงเยอะแยะเลย
เออ ยี่สิบเก้า นาเดียใส่รองเท้าไซส์ยี่สิบเก้า อันนี้มัน เออ นี่
นี่ลูกเป็ด โอ้
มีมาใหม่ด้วย
ไฟ ไฟด้วย
ไหนคะ
ยา
อืม มาดูรองเท้ามาดูรองเท้าให้หนูก่อน เอาคู่นี้ไหม คู่นี้ไหมนาเดียเอาคู่นี้ไหมคะ นาเดียดูคะ สวยไหมคะ
สวย เดี๋ยวดูดู
สวยค่ะ คู่นี้มีไฟด้วย เอาคู่นี้ไปลอง นาเดียอยู่ไหนลูก ย่า มาลองรองเท้าคู่นี้นะคะ เอาคู่นี้นะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะคะ เอาโอ้มีไฟด้วยเหรอคะลูก ป้าไปดูรองเท้าแล้วค่ะ ดูรองเท้าของแม่ค่ะ แม่เลือกรองเท้าก่อนนะคะ นาเดีย เดี๋ยวตังเหรียญไปให้เขาไหม ฮะไปหยอดปะมาพาไปปะคมนะเอาไปสิ คม ไม่ปิดไม่ปิดโหอย่าใส่เอาเอาเงินใส่ไว้เอาใส่ข้างในตาคมกิ๊บมามา <laughs> เอากิ๊บมามา
เดี๋ยวมี
<laughs> กลัวทำไมอะคะ <laughs> มาดูครีมของมาม่าสิดูน้ำหอมไหม ดูครีมของมาม่าก่อน มามาดู เซรั่มของมาม่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่และนาเดียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย